สวัสดี Xin chào มื้อนี้เราสิมาแกงเขียวหวาน ก่อนอื่นเราก็ใส่กะทิลงไปให้มันแตกมันก่อนเนาะจ้ะ เราก็ตั้งหม้อไว้ก่อนแล้วเนาะ มื้อนี้เราจะบ่ใส่กะทิหลายเนาะจ้ะ เพราะว่าเราแกงน้อยเนาะ เราก็ กะทิใส่ให้มันแตกมันก่อนเนาะจ้ะ พอกะทิเราเริ่มแตกมันเราก็มาใส่พริกแกงเนาะจ้ะ มื้อนี้เราสิแกงเขียวหวานฟัก ใส่ไก่แล้วก็ใส่ เรามาแกงเขียวหวานฟักเนาะจ้ะ ใส่ไก่แล้วก็ใส่ลูกชิ้นนำเนาะจ้ะ เรากะทิเคี่ยวแตกมันแล้วเนาะ เราก็มาใส่พริกแกงเขียวหวานเนาะจ้ะ ไฟเราแรง เราก็มาใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปคั่วเนาะจ้ะ ตีให้พริกแกงมันเข้ากับกะทิก่อนเนาะจ้ะ พอเราตีพริกแกง เข้ากับกะทิแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเนาะจ้ะ เราก็สิมีไก่กับลูกชิ้นเนาะ ก็ลงไปคั่ว คั่วใส่ พริกแกงให้มันกึ่งสุกเนาะจ้ะ ให้มันสุกจักหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเราก็มาเติมน้ำจักหนึ่งถ้วยเนาะจ้ะ เราจะใส่กะทิบ่หลายเนาะ เราเติมน้ำเอาเนาะจ้ะ กะว่ากินสองคนเนาะจ้ะ เราก็เติมน้ำลงไปประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ แล้วเราก็รอเดือดเนาะจ้ะ เราก็เปิดไฟขึ้น เราก็จะใส่ไก่ผสมลูกชิ้นเนาะจ้ะ เราคนก่อนพริกแกงเราติดหม้อเนาะ เราก็เอากะทิลงไป ปริมาณตามชอบเนาะจ้ะ เราก็เอาลงไปเคี่ยวให้กะทิมันแตกจักหน่อยเนาะจ้ะ แล้วเราก็เอาพริกแกงลงไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งเนาะจ้ะ ช่วงนี้เราก็มาปรุงได้เลยเนาะจ้ะ ช่วงเรารอ เราก็สิปรุงด้วยเกลือกับ น้ำตาลเนาะจ้ะ เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนชาหรือว่าเรา เราชิมรสชาติลองเบิ่ง เราจั่งมาเติมเนาะจ้ะ เติมเกลือแล้วก็เติมน้ำตาลเนาะจ้ะ น้ำตาลเราก็สิใส่หลายนิดนึงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ เพราะว่าแกงเขียวหวานมันจะออกหวานๆมันๆเนาะ รอบสุดท้ายคันเราชิมแล้วเราจั่งมาเติมน้ำปลาเนาะจ้ะ ตอนนี้เราบ่ต้องเติมน้ำปลาเนาะจ้ะ เราเติมแต่เกลือก่อน แล้วเราก็รอให้เดือดเนาะ พริกแกงเราติดก้นเนาะ ใครมีโหระพาก็ใส่โหระพาเนาะจ้ะตอนจบ แต่เราบ่มีเนาะ ช่วงนี้เราก็รอให้มันเดือดเนาะจ้ะ ถ้าให้มันเดือดจักหน่อยเราก็จะมาใส่ผักเนาะ มื้อนี้เราก็ใส่ฟักเนาะจ้ะ ฟักอ่อน เราก็ใส่ฟัก ฟักอ่อนประมาณครึ่งลูกเนาะจ้ะ มันเริ่มเดือดแล้วเราจะใส่ฟักลงไปเลยเนาะจ้ะ คือเราเตรียมฟักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ครึ่งลูกเนาะจ้ะ เราก็เทลงไปเลย เราว่าสิแกงถ้วยหนึ่งกินสองคน เราก็ว่ามันหลายอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนน้ำมัน ยุบลงมาเนาะ ช่วงนี้เราก็รอเบิ่งตอนมันเดือดเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันเดือดแล้วเรามาเบิ่งกันอีกรอบ ตอนนี้หม้อเราก็เดือดแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเนาะว่าของเราสุกไป ไก่เราก็สุกแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรารอตั้งแต่ฟักเราสุกเนาะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปจักหน่อยเนาะจ้ะ ช่วงนี้เราก็มาใส่พริกแต่งหน้าเนาะจ้ะ ใส่พริก ไผมีใบมะกรูดกับโหระพาก็ใส่เนาะจ้ะ เครื่องแกงเราติดถ้วยเนาะ เราก็ใส่พริกเพื่อให้มันมีสีสันเนาะจ้ะ ถ้ามีเราเรามีโหระพาเราใส่โหระพาเนาะจ้ะ ใส่โหระพาใบบักกูด <coughs> ฉุนพริกแบบ เราก็มารอให้มันสุกจักหน่อยเนาะจ้ะ แล้วรอฟัก ฟักเปื่อยเนาะ ช่วงนี้เราก็มาชิมได้เลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมเบิ่งเนาะ น้ำเรามันก็ข้นอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมลอง มันก็จะออกหวานหวานมันมันนิดนึง มันขาดเค็มนิดนึงเนาะจ้ะ แล้วเราก็จะมาใส่เกลือลงไป จักประมาณอีกหนึ่งช้อนชาเนาะจ้ะ เราเติมเกลือก่อน เราซิมเบิ่งเนาะจ้ะ หรือผู้ใดจะเติมน้ำปลาก็ได้เนาะ เราก็เติมเกลือลงไปอีกเนาะจ้ะ หรือว่าคันตักใส่ถ้วยแล้วอะ เราซิมตามรสชาติตามชอบเนาะจ้ะ เราก็ปรุงด้วยน้ำปลาก็ได้เนาะ อันนี้เราปรุงแค่น้ำตาลกับ น้ำตาลกับเกลือเนาะจ้ะ เขียวหวานไก่ใส่ลูกชิ้นนิดนึงเนาะจ้ะ เราก็สิมีลูกชิ้นผสม มีขนมจีนก็กินกับขนมจีนเนาะจ้ะ แต่มื้อนี้เรามีข้าวสวยเนาะ เดี๋ยวเรามาซิมอีกรอบนึง เพราะว่าเราเติมเกลือลงไปแล้วเนาะ ก็โอเคแล้วเนาะจ้ะ รอแต่มันฟักเปื่อยแป๊บนึงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน อันนี้ก็คือแกงเขียวหวานที่มันสำเร็จรูปเนาะจ้ะ แกงเขียวหวานเราก็แกงใส่ไก่กับลูกชิ้นนิดนึงเนาะจ้ะ เราบ่มีโหระพาเนาะ ผู้ใดมีโหระพาก็ใส่โหระพาตบท้ายเนาะจ้ะ เพื่อความหอมเนาะ คลิปนี้ก็ง่ายๆเนาะจ้ะ คลิปนี้เราก็พ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า